ท่านผู้ชมฮะ เข้าบันเทิงกันเลยดีกว่าฮะ
อ่ะข่าวแรกวันนี้นะครับเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลยเมื่อเช้านี้นะครับบริเวณลานอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับวงเวียนใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมประจำปีสำหรับพิธีบวงสรวงนะครับสถานีโทรทัศน์
เป็นมงคลดีบริหารเจ้าหน้าที่กลุ่มบริษัท
ไทยทีวีสีช่องสามของเรานะครับที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เมื่อเช้ามืดนะครับของวันนี้นะครับคณะผู้บริหารช่องสามนะครับและผู้จัดมากมายนะครับนำโดยคุณประสานมาลีนนท์
ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะ ครอบครัวและบริวารวาระนี้
คุณสมรักนรงค์วิชัยนะครับผมแล้วก็ไปถึงผู้จัดอย่างอาจิ๋มมยุรฉัตรนะครับผมพี่กอบสุขพี่หน่องอรุโนชาแม่ก้อยนะครับผมอายุดีไพรันนะครับพี่หน่อย บุษกรนะครับพี่แอนทองผสมและพี่ TuiAF นะครับผมก็ ถือเลิกนี้นะครับผมไหว้กันนะครับผมนะฮะบวงสรวงถวายเครื่องสักการะต่อหน้าอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
อืม นี่เป็นประเพณีที่ช่องสามเราทำทุกปี
ใช่ครับแล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับหลังจากนั้นก็เดินทางไปที่ช่องสามหนองแขมครับพี่ยุทธ
อ๋อน้องแขมเลย
ใช่ครับไปบวงสรวงศาลพระพิฆเนศและศาลพระภูมิที่นั่นเพื่อเป็นสิริมงคลของบรรดาผู้จัดนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง
อ่าเอาละฮะแหม เห็นแล้วก็มีความสุขไปด้วย
ครับผม
เป็นยังไงว่ากัน